นะคะมาดูวิธีนะคะ โดยที่กระเป๋าแบบนี้เนี่ย ด้านข้างมันจะมองไม่เห็นใช่ป่ะ มันเห็นแต่มันไม่ใช่ว่ะ ไอ้ตรงกลางนี่ยิ่งมองไม่เห็นใช่ไหมใหญ่เลย ผมก็เลยมีวิธีนะคะ เอาพลาสติกประมาณนี้นะ เรียกว่าอะไรอะ อะไรก็ได้ที่มันแข็งๆมันแบนๆเนาะ มาเสียบเข้าไปนะคะ ข้างๆ ตัวล็อกนะคะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่า เฮ้ย มันมีร่องหรือมันไม่มีร่องนะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันจะเสียบเข้าไปได้ แต่ว่าเราจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีร่อง ที่มันเป็นรู เดี๋ยวมาดูนะ มันต้องใช้ความรู้สึกว่า อันนี้ต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ต้องใช้ความรู้สึก ว่าตรงไหนมีร่อง ตรงไหนไม่มีร่อง ตรงนี้ไม่มี เนี่ยค่ะ ทำไปด้วย อันนี้มีเห็นไหมคะ ไม่เห็นไม่ได้อะ มันต้องใช้ความรู้สึก ต้องลองทำดูนะคะ เพื่อนๆต้องลองนะคะ อันนี้ของได้1นะคะ มาดูอันนี้ มันจะรู้ มันจะเป็นตัวล็อกตรงกลางอะ ไม่มี ทำไปเรื่อยๆนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็น9นะคะ ดูอันนี้ดิ ไม่มีไว้ โอเค ดูอันนี้ค่ะ <coughs> ได้2หลักนะ มันต้องลองทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ต้องใช้ฝีมือนิดนึงว่ะ แยงเข้าไปในรูนะคะ ขออภัยกับเล็บที่น่าเกลียด <laughs> ทาเล็บมาแล้วเล็บมันแห้ง โอเค นี่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ วาย <coughs> โอเค ได้แล้วค่ะ อันนี้ไม่มีรูรู มันต้องใช้ความรู้สึกแล้วลองดูนะคะ โอเค อันนี้หงได้เป็น ตัวเลขที่ตามล็อกที่เราเคย ที่มันมีล็อกด้านข้างเนอะในรูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ประมาณนี้นะคะ ผมใช้เป็นพลาสติกอะ ตัดมาจากกล่องของเล่น <laughs> อย่างนี้นะคะ แล้วลองดู เสียบเข้าไปตามร่องนะคะ ผมได้เป็นประมาณนี้ แล้วลองมาหมุนดูนะคะ พอเราได้หลักที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็มาหมุนเหมือนเดิมค่ะ หมุน โอเค หมุนเรื่องมาอย่างนี้ หมุนมาเรื่อยๆ ปึ๊บ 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 แล้วดูว่าเปิดได้ไหม กระเป๋าของใบนี้มันจะเป็นแบบนี้ <coughs> มันจะเป็นกุญแจอย่างนี้ <coughs> แล้วมันจะเป็นตัวล็อกอยู่ด้านในนะคะ ถ้าเปิดได้ผมจะเปิดกระเป๋าออกไปได้นะ คือตัวนี้ก่อนนะ 3 1 3 <coughs> ไม่ใช่ไม่ออก 4 โอ้ย ไม่ออกนะคะ <coughs> หมุนไปเรื่อยๆ ออกแล้วเห็นไหมคะ สรุปมันก็คือ โอ้ย <coughs> นะให้ดูกระเป๋าตัวนี้มันเป็นฟังก์ชันแบบนี้ มันเปิดอย่างนี้ ว้าย เปิดยาก <coughs> นะคะ มันจะไม่ได้เป็นตัวล็อกแบบนั้น มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวล็อกมันจะอยู่อย่างนี้ เห็นไหม ใหม่ กระเป๋ารุ่นนี้เก่าแล้วไง มันเป็นแบบนี้ เห็นปะ ไม่โฟกัส โอเค เห็นไหมคะ มีเอาตัวออกมาอย่างนี้กับตัวนี้นะ คือทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันโอเคอะ ลองดูกันแล้วกันนะคะ กระเป๋ารุ่นนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วอะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ ถ้าเกิดรหัสผิดมันจะล็อกงี้ ถ้าเกิดรหัสถูกมันจะเปิด นี่แหละค่ะ ไปลองกันนะคะเพื่อนๆ ลืมนะใช้อย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าที่มันสามารถมองเห็นข้างๆได้ก็ดูตัวล็อกเหมือนเดิมที่ผมเคยทำคลิปไปนะคะ ดูด้านข้างนะคะ ไปลองกันดูค่ะ